สำหรับคันนี้นะคะเป็น เอช อาร์ วี ตัวท็อปสุดเลยค่ะ มาพร้อมกับหลังคาซันรูฟไฟฟ้าด้วยนะคะ สภาพนี่ใหม่มากๆเลยค่ะ ถูกลงกับป้ายแดงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำตัวกันเช่นเคยนะคะพลอยพิลินนะคะ หรือเซลล์พลอยที่สามารถให้คำแนะนำในการออกรถที่ พี เอส Auto ค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอย่ารอช้านะคะคันนี้ไฮไลท์เยอะมากๆเลยนะคะ อย่างที่เห็นตรงนี้นะคะเป็นชุดไฟนะคะ แอล อี ดี Projector นะคะเป็นไฟสี่ลูกด้วยกันด้านในนะคะ ตรงนี้ให้มากกว่าใครๆแน่นอนเลยนะ และสำหรับคันนี้นะคะมาที่ด้านล่างนะคะ ตรงกระจังหน้านะคะ ทุกคนกระจังหน้าสวยเท่มากๆนะคะ มาพร้อมกับสีโครเมียมนะคะดำแล้วก็สลับกับสีขาวนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Honda ตรงกลางแบบนี้เท่ๆนะจ๊ะ มาที่ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ชุดไฟด้านหน้านี่หล่อคมและก็คุ้มมากเลยทีเดียวค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ โอ้โห ดูล้อสิคะ เป็นล้อแบบอัลลอยนะคะ ล้ออัลลอยขอบ สิบเจ็ด นะคะ พร้อมยางใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ ขับออกไปพร้อมใช้งานกันยาวๆไปถึง สามถึงสี่ ปีเลยทีเดียวนะจ๊ะ และไปดูด้านบนกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับด้านบนนะคะก็จะเป็นกระจกนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะจ๊ะสำหรับด้านบนเช่นเคยนะคะ ก็จะเป็นชุดกระจกนะคะที่มาพร้อมกับกันสาดนะคะ ด้านบนด้วยนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะมาพร้อมกับมือจับนะคะ มือจับที่เป็นโครเมียมนะคะอันนี้กันรอยถลกถลอกได้มากๆดีมากๆเลยค่ะสำหรับนี้ค่ะ และ เอช อาร์ วี คันนี้นะคะมาพร้อมกับดิสเบรกนะคะสี่ล้อทั้งหมดเลยค่ะ เรามาดูกันที่ถังน้ำมันนะคะน้ำมันตรงนี้นะคะ เราเติมได้หลายทางเลือกเพื่อประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สามารถเติมได้ทั้งเบนซิน แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ขึ้นไป อี สิบ อี ยี่สิบ แล้วก็เติมได้สูงสุดถึง อี แปดสิบห้า เลยค่ะสำหรับคันนี้นะ สำหรับด้านบนนะคะก็มาพร้อมกับที่คีบฉลามเท่ๆด้วยล่ะอ่านะคะไล่ลงมานะคะก็จะมาในส่วนของด้านหลังเนาะด้านหลังนะคะตรงมุมโค้งนี้ก็จะเป็นชุดไฟนะคะสำหรับ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดที่เป็นลายเส้นไฟนะคะ แอล อี ดี ในตัวเลยนะคะมาพร้อมกับไฟทับทิมในตัวเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับโลโก้ เอช อาร์ วี โลโก้ Honda นะคะแล้วก็ iVTEC ด้วยนะคะตรงนี้ก็มาพร้อมกับป้ายทะเบียนขออสองสองแปดเจ็ดสวยๆนะของชลบุรีด้วยนะคะคันนี้พร้อมแล้วนะคะจะให้ไปสัมผัสกันด้านในตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เราก็ได้เข้ามาด้านในนะคะมาสัมผัส เอช อาร์ วี คันนี้กันแบบใกล้ๆแล้วนะคะ มาดูกันเลยนะคะที่พวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยสามก้านเอกลักษณ์ของ Honda แบบนี้นะคะ พร้อมโลโก้นะคะ Honda นะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังค่ะทุกคนคะแล้วคันนี้นะคะจะมี Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์มือให้ด้วยนะ อันนี้คือเห็นความพิเศษขึ้นมาเนาะเป็นไฮไลท์เลยนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นปรับเสียงขึ้นลง ปรับเสียงขึ้น ปรับเสียงลงนะคะ เปลี่ยนโหมด เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ได้ที่ได้ที่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอันนี้ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับฝั่งขวาค่ะ จะเป็นปุ่มกด Cruise Control นะคะ ที่สามารถปรับนะคะ ให้ความเร็วคงที่นะคะ อยู่ที่ เก้าสิบ อยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนี้ล็อกเอาไว้เลยได้นะ ตรงนี้ก็จะช่วยได้มากเลยนะคะสำหรับ Cruise Control เวลาเดินทางไปไหนไกลๆนะคะ และที่สำคัญค่ะ คันนี้นะคะก็มากับระบบนะคะ อาร์ เอส อาร์ อี เอส นะคะ แล้วก็ปุ่มต่างๆที่จะช่วยในการ control การขับขี่ด้วยนะคะ มาในโหมดของ Eco Mode ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะมีปุ่มนะคะ การลื่นไถลรถนะคะ คันนี้นะคะมาดูกันที่เรือนไมล์เนาะ เรือนไมล์สวยมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ คันนี้วิ่งไปน้อยมากๆเลยนะคะ ดูเอาได้เลยนะคะ ว่าคันนี้วิ่งไปเท่าไหร่เนาะทุกคนนะคะ ก็ส่วนคันนี้นะคะอยากจะบอกกันนะคะว่าคอนโซลนะคะ มาแบบกว้างมากๆทุกคนคะ ผู้โดยสารนั่งด้านข้างนะคะได้นะคะ ช่องแอร์ไปถึง สาม ช่องเลยทีเดียว หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ลำโพงในฝั่งประตูก็ยิ่งใหญ่อลังการมากแม่นะจ๊ะ ตรงนี้ค่ะมาดูกันที่จอนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อที่จอกันนิดนึงนะคะสำหรับจอนะคะก็จะเป็นหน้าจอกว้างๆนะคะ มัลติฟังก์ชันแบบนี้นะคะ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนทุกอย่างได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในโหมดต่างๆเนาะ ตรงนี้ก็สามารถเข้าไปได้นะคะ เป็นตรงนี้เดี๋ยวพลอยลองเล่นเนาะ โอเค ก็สามารถเชื่อมโยงโทรศัพท์นะคะ เข้ากับรถได้นะคะทำความรู้จักกันระหว่างโทรศัพท์กับรถนะ ตรงนี้เรามีเราเปิด เอฟ เอ็ม อยู่นะคะ มี เอ เอ็ม นะคะ ตรงนี้จะเป็นแผ่น ซี ดี ด้วย ใครมีแผ่น ซี ดี อยู่ของคุณพ่อคุณแม่ก็มาเปิดได้เลยนะคะ มาพร้อมกับสาย ยู เอส บี นะคะ iPod นะคะ และเชื่อมต่อโทรศัพท์ของเราเอาไว้นะคะ มาพร้อมกับบลูทูธนะคะ และสาย เอช ดี เอ็ม ไอ รองรับด้วยนะคะ มาที่ด้านล่างกันค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นระบบแอร์อัตโนมัตินะคะ แอร์ดิจิตอลนั่นเองนะคะ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะ ก็สามารถปรับแอร์หรือปรับพัดลมได้เลยนะคะ ปรับแอร์อุณหภูมิในห้องก็สามารถปรับได้อัตโนมัติด้วยนะ ใครอยากได้แอร์ตรงไหนนะคะ นี่จะเป็นระบบไล่ฝ้าต่างๆเนาะ ตรงนี้นะคะก็มากับคอนโซลสวยๆนะคะ ไล่ลงมาค่ะ จะเป็น เกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ที่เรียกได้ว่ากระชับมือแบบนี้นะคะ เป็นหุ้มหนังแบบนี้นะคะทุกคน ไล่ลงมาค่ะ ก็จะเป็นเบรกเบรกโฮนะคะ หรือเบรกมือที่เพียงแค่กดปลายนิ้วสัมผัสแค่นี้นะคะ ก็สามารถเบรกได้นะคะ ขับรถรถติดนะคะ ไม่ต้องเหยียบเบรกค้างให้เมื่อยขาค่ะ กดเบรกมือขึ้นได้เลยนะ ไล่ลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของช่องวางแก้วนะคะ ถึงสองตำแหน่งตรงกลางนี้ด้วยกันนะคะ ช่องวางแก้วเยอะมากเลยนะคะคันนี้ แล้วก็ช่องอเนกประสงค์ตรงนี้ตรงกลางด้วยนะคะ ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะ แค่คอนโซลหน้ามาถึงตรงกลางรถพลอยว่านะโอ้โหลูกเล่นเขาเยอะแยะมากมายเลยนะคะและที่สำคัญนะคะเบาะนั่งนะคะนั่งสบายนะคะสามารถปรับขึ้นลงได้สบายๆเบาะหนังนะคะหุ้มหนังแบบนี้ทั้งชิ้นทั้งคันนะคะทุกที่นั่งเลยนะคะพลอยชอบมากๆเลยนะคะและยิ่งเป็นระบบปรับมือแบบนี้นะพลอยจะบอกว่าวันหนึ่งนะคะถ้าเราต้องซ่อมต้องอะไรขึ้นมาเนาะระบบไฟฟ้าบางทีเราอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะแต่เบาะหนังดีตรงที่ว่าเบาะหนังปรับมือนะคะดีตรงที่แบบเราใช้ได้นานทนทานแน่นอนนะคะอันนี้คือเป็นข้อดีนะคะของเบาะปรับมือแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันดีกว่านะคะอ่ะสำหรับด้านบนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้เลยชอบมากๆชอบมากๆที่สุดนะคะอันนี้เลยนะคะรถติดนะ รถติดนะคะแต่เราอยากทาลิปเราอยากเขียนตาเราอยากทำอะไรนิดนึงแบบวันนี้จะมีเดทนิดนึงนะคะก็ตรงนี้ก็จะมีแบบว่าอ่าม่านกันแสงนะคะที่เปิดขึ้นมาปึ๊บ มีไฟให้ด้วยอ่ะตัวเองเหมือนได้แต่งหน้านะคะในห้องส่วนตัวเป็นไฟแต่งหน้าสีส้มแบบนี้นะคะก็จะช่วยให้เราแต่งหน้าได้เป๊ะขึ้นด้วยนะอันนี้น่ารักมากๆเลยนะสาวๆนะต้องติดใจอันนี้แน่นอนนะคะปิดก็จะปิดอัตโนมัติแบบนี้นะและที่สำคัญไม่ได้มีแค่ฝั่งของพลอยนะคะมีฝั่งคนนั่งข้างๆด้วยมาดูสิคะ นี่เลย ทาน เลิศมากแม่ <laughs> นะจ๊ะมาดูกันต่อเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวเราจะใกล้จะถึงไฮไลท์ไฮไลท์ที่สุดของคันนี้แล้วนะคันนี้นะมาดูได้เลยนะคะไฟในนี้นะคะก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะพออยากจะแบบดูของหาของไม่เจอนะคะนั่งในรถในความมืดนะคะก็สามารถเปิดไฟ แอล อี ดี นะคะไฟดวงเล็กแค่นี้แต่ความส่องสว่างเขาเยอะมากๆเยอะกว่าไฟปกติทั่วไปแน่นอนนะจ๊ะและสำหรับตอนนี้นะคะก็จะมีไฟอีก อันนี้ไฟชุดข้างหน้านะคะเปิดมาก็ได้สองดวงเลยทีเดียวนะคะเปิดปิดพร้อมกันหรือยังคะเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์คันนี้กันดีกว่าจ้า มาดูเลย นี่เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเรามีความพิเศษกันอยู่ตรงนี้เลยนะคะเป็นรถที่ทุกคนฝันและตามหามากๆนะคะสำหรับ เอช อาร์ วี Sunroof คันนี้นะคะทุกคนใครนะคะที่รักการออกเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะได้กลิ่นธรรมชาตินะคะอยากได้ feel แบบใกล้ชิดธรรมชาติมากๆนะคะรถคันนี้จะพาคุณไปผจญภัยนะคะแบบทุกมิติให้ชีวิตได้เลยนะคะส่วน เอช อาร์ วี คันนี้ Sunroof ค่ะคันนี้นะคะ เราย้ายมาอยู่ด้านหลังนะพื้นที่ด้านหลังนะคะก็จะมีบรรยากาศของซันรูฟตรงนี้ด้วยนะคะซันรูฟกว้างมากๆนะคะทำให้คนนั่งข้างหลังก็รู้สึกถึงบรรยากาศตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะมาที่เบาะนั่งด้านหลังกันนะคะก็เป็นเบาะหนังนะคะแบบนี้เลยนะทุกคนก็จะมีแบบช่องวางแขนตรงนี้นะคะและที่สำคัญนั่งแบบกระชับมากนะคะเบาะสามารถพับได้เดี๋ยวพลอยจะโชว์ให้ดูว่าพับยังไงนะและที่สำคัญค่ะเบาะอันนี้นะคะสามารถใส่คาร์ซีทรองรับคาร์ซีทได้ ถึงสองที่เลยด้วยกันทั้งที่พลอยนั่งแล้วก็ตรงนี้นะจ๊ะแบบมาตรฐานเลยนะใครที่มีน้องๆเด็กๆเล็กๆนะคะพาไปได้เลยนะคะไม่ว่าคุณแม่จะถนัดประตูฝั่งไหนนะคะก็สามารถเอาน้องขึ้นรถได้ทั้งสองฝั่งค่ะเรามีคาร์ซีทรองรับให้ถึงสองตำแหน่งเลยทีเดียวค่ะแล้วเดี๋ยวพลอยจะไปพับเบาะให้ดูกันนะคะอ้อก่อนอื่นจะไปพับเบาะนะคะต้องบอกว่าเรามีถุงลมนิรภัยถึงสามคู่หกตำแหน่งด้วยกันนะคะทั้งคันนะคะปลอดภัยแน่นอนเลยเป็นรถครอบครัวดีเยี่ยมจริงๆเลยค่ะเดี๋ยวไปพับเบาะให้ดูความกว้างด้านหลังกันค่ะ
มาดูกันต่อนะคะว่าพื้นที่ด้านหลังจะกว้างขนาดไหนนะคะของ เอช อาร์ วี ค่ะคันนี้นะคะอย่างพื้นที่ตรงนี้นะคะจะเป็นหนึ่งส่วนสี่นะคะของรถนะแต่ทีนี้พลอยจะโชว์ให้ดูว่ามันมีพื้นที่ที่กว้างกว่านี้ค่ะ นี่เลย นี่นะคะเบาะก็สามารถพับได้นะคะเก้าสิบองศานะคะเพียงแค่ดึงตรงนี้นะแล้วทิ้งลงไปเลยนะคะก็จะได้พื้นที่กว้างๆตรงนี้อีกนะคะ นึกว่าได้กระบะเพิ่มค่ะทุกคนมาดูความกว้างนะคะ พลอยสูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะมาดูว่าข้างในเราจะนอนได้ไหมนะ อ่ะมาดูกันนะ นี่นอนได้เลย นอนได้จ้ะแม่นะคะโอเคตรงนี้นะคะก็อยากจะบอกว่าความกว้างนะคะของ เอช อาร์ วี นะคะจุมากๆนะคะใครไปเที่ยวแบบโอ้โหแบบสัมภาระเยอะนะคะเอาใส่รถยนต์ลงไปเลยจ้ะไปเที่ยวกับแฟนสองคนนะคะเพียงแค่คนขับแล้วด้านด้านด้านข้างเนาะนั่งไปด้วยกันนะคะตรงนี้ก็จะมีพื้นที่นะคะสำหรับใครที่มีสัมภาระเยอะๆก็โยนใส่รถ เอช อาร์ วี มาได้เลยค่ะ คันนี้นะคะอัตราสิ้นเปลืองก็น้อยมากๆเลยนะคะถ้าแบบเดินทางไกลนะคะก็จะอยู่ที่สิบห้ากิโลลิตรเนาะแล้วก็ถ้าจะขับในเมืองนะคะก็จะน้อยลงไปกว่านี้นะคะถ้าใครนะคะที่อยากได้รถคันนี้นะคะมาสัมผัสแบบใกล้ชิดแบบนี้นะคะก็เข้ามาได้นะคะที่ พี เอส Auto บ้านสวนนะคะแล้วก็จะเจอพลอยนะคะอยู่ที่นี่ค่ะแล้วก็สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ พี เอส Auto กับพลอยนะคะก็อยู่ด้านล่างนี้แล้วนะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะมารีวิวกันนะคะรถคันไหนนะคะเข้ามาเด่นๆมีไฮไลท์ดีๆเดี๋ยวพลอยจะพามาชมกันสำหรับวันนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สำหรับท่านใดที่สนใจ Honda เอช อาร์ วี Sunroof หนึ่งจุดแปด ปี สองพันสิบห้า สีขาวคันนี้ อย่ารอช้านะคะ เพียงโอนจองสิทธิ์กันเพียง หนึ่งพัน บาทนะคะ รับเงินจองคืนได้เลยในวันรับรถนะคะ หรือติดต่อหาพลอยรับสิทธิ์เป็นเจ้าของคันนี้ได้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ